นี่มันมีตัวครับทุกคนมันมีขากบ เฮ้ยเห็นไหมครับ เห็นไหม ฮัลโหล สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ครับอยู่กับผมครับ รายการเปเป้พาไปดูครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งนานะครับบรรยากาศแบบยามเย็นนะครับช่วงประมาณ 5:50 นะครับ ทุ่งนาบรรยากาศนี้นะครับตอนนี้กำลังเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ข้าวกำลังแบบ สีเหลืองทองนะครับกำลังจะทองแต่ยังไม่ทองมากนะครับแล้วมันก็กำลังจะได้เกี่ยวครับมันก็จะมีสัตว์ชนิดหนึ่งครับที่แบบชาวอีสานหรือคนไทยหลายคนชอบกินนะครับ ก็คืออบๆนะครับคือกบนะครับ ผัดเผ็ดต้มยำ ผัดข่าผัดขิงอะไรพวกนี้ ป่นครับป่นก็ได้นะครับแบบอีสานอีสานนะครับคนอีสานชอบกินนะครับ วันนี้ก็นี่เลยผมมานำเสนอ ไอเทมใหม่ที่ผมได้มานะครับ ผมได้มายังใหม่ๆอยู่เลยนะครับแต่ก็ ไปฝึกการใช้งานมาแล้วครับ มันเป็น ตุ้มกบนะครับเอามาจับกบโดยการที่เราเอาไปใส่ในส่วนที่เป็นดินนะครับเราก็จะวางไปนะครับ แล้วก็เอาอาหารนะครับมาล่อตรงทางเข้านะครับ แบบว่าหลอกให้มันเข้าไปข้างในนี้นะครับ พอมันเข้าไปนะครับ มันก็จะออกไม่ได้ครับทุกคนมันจะถูกล็อกไว้จากไม้ไผ่2ชิ้นนี้นะครับเห็นไหมครับชิ้นที่1ชิ้นที่2นะครับ มันจะถูกล็อกไว้ครับ แล้วมันก็จะออกมาไม่ได้นะครับ แน่นอนครับวันนี้ผมก็จะมา ใส่กับดักจับกบนะครับโดยใช้ตุ้มนะครับแบบนี้นะครับ ผมมีแค่1ชิ้นนะครับแต่เราจะมาลองดูว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงวิธีการอะไรจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยนะครับโอเค นี่นะครับทุกคนผมอยู่ที่ทุ่งนานะครับบรรยากาศตอนเย็นแบบนี้ครับ วันนี้ก็มาลองนะครับอย่างที่บอกวันนี้เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นไงบรรยากาศนี่นะครับ โอ้โห ผมบอกเลยบรรยากาศโคตรดี อย่างแรกนะครับที่เราต้องทำก็คือหาแหล่งนะครับมันอาจจะมีแบบน้ำหน่อยนะครับ มันจะมีน้ำแบบว่ากบมันจะมาหาอาหารนะครับตรงน้ำนั้นนะครับ เราก็จะใช้อันนี้นะครับวางลงไป เราก็ใช้อาหารล่ออีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหา location ก่อนนะครับไม่รู้ว่ากบมันจะมาตรงไหนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ ดูไปเรื่อยๆก่อนที่แสงมันจะหมดนะครับ อันนี้ทำแบบ ลองดูง่ายๆนะครับ ผมไปดูมาจาก YouTube เจ้าหนึ่ง นะครับ ยังไม่บอกว่าเจ้าไหนนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อน เป็นไงครับบรรยากาศครับ โหโคตรแจ่มบอกเลย นี่ครับอยู่บ้านนอก มันก็ไม่ได้บ้านนอกอะไรขนาดนั้นครับ จะบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากครับ วันนี้ก็จะดีดๆนิดนึงนะครับ ผมซดกาแฟไปเยอะหน่อยนะฮะ โอเค ผมน่าจะได้ location ตรงนี้นะครับ คือมันเป็นแบบมีน้ำนะครับ แล้วก็ ตอนกลางคืนมันน่าจะมีกบมาหาอาหารตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวางกับดักอันนี้ลงไป พร้อมใส่อาหารนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับ โอเคครับ ทุกคนเมื่อกี้มันไม่มีน้ำครับ กบมันน่าจะไม่มาน้ำน้อยไป อ้าว โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้ location ใหม่แล้วครับ มันเป็นตรงพื้นที่ข้าวล้มนะครับ แล้วก็เป็นปากท่อระบายน้ำนะครับ มันมีน้ำอยู่แบบนี้ครับ ทุกคนนี่ครับสังเกต location ถ้าบางที่มันก็จะมีรอยของ การทำมาหากินของกบนะครับ ตรงนี้มันไม่ค่อยมีรอยหรอกครับ แต่ว่ามันก็จะมีน้ำนะครับ แล้วก็จะมีปลา มีแบบพวกหอยนะครับ มีปูเล็กๆนะครับ คือกบอ่ะมันจะมาหา อาหารแถวนี้นะครับ ตรงน้ำนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือไม่มีที่หาแล้วว่างั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้ตุ้มกบอันนี้แหละครับ มาวางเลย นะครับ วางปุ๊บนะครับ ก็ใส่อาหารนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อาหารลงไปนะครับ เฮ้ยทุกคนมันมีปลาจริงๆครับ โอ้มันมีปลาจริงทุกคน เดี๋ยวมาดูปลาก่อนครับพี่ๆครับเพื่อนๆครับ มาดูปลาครับ โอ้ เห็นปลาไหมครับเห็นปลาไหมครับ เฮ้ยมันมีปลาตรงนี้ทุกคน มันดิ้นไปแล้ว นี่ครับมันมีเสียงมันมีเสียง นี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันไปไหนแล้ว เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่มันมีปลามันมีปลา
หนูถ่ายไปแล้ว
โอเคมันมีปลานะครับทุกคนนะ มา ผมก็จะใส่อาหารนะ หลังจากใส่อาหารผมก็จะเอาหญ้านะมาพลางนะ พลางเพื่อไม่ให้มันรู้นะครับ ว่าอันนี้คือกับดักนะครับ เพราะว่ากบมัน ไม่รู้นะมันอาจจะฉลาดก็ได้นะครับ ถ้ามันฉลาดมันก็ไม่เข้ามานะครับแต่ถ้ามันไม่ค่อยฉลาดมันก็จะเข้าไปนะ แล้วผมก็จะได้ตัวเขานะครับ โอเคทุกคน ผมก็จะทำที่พรางนะครับ โดยใช้หญ้านะครับ ให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ นี่ครับปิดไว้นะครับ แล้วเราก็ใส่อาหารไว้เรียบร้อยนี่นะครับ ทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้วางกับดักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอดูครับ พรุ่งนี้เช้าประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ ไม่เกินประมาณตี 5พรุ่งนี้เช้า ก่อน6 โมงเช้านะครับ ก่อนที่แสงจะขึ้นนะครับ ผมจะต้องมาเก็บ เพราะว่าถ้าแดดขึ้นนะครับ ถ้ามีแสงขึ้นมา มันก็จะดิ้นจนหลุดออกมาได้อะไรเงี้ยครับ ก็คือพรุ่งนี้ตี 5หรือก่อน6 โมงเช้าผมจะมาเก็บ แล้วเราจะมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้ผมจะได้กี่แต้ม เราจะทำคะแนนได้หรือเปล่า หรือจะเป็นตามที่รีวิวจาก YouTube หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเจอกันประมาณก่อน6 โมงเช้าไปครับ โอ้ บรรยากาศโคตรดีครับเพื่อน เป็นไงครับ ชิวๆเลยฮะ ข้าวสีเหลืองรวงทองนะครับ กับบรรยากาศยามฝนตกดินนะครับ เป็นไงครับ โอ้โห โคตรชิล โอ้โห ฟินฟินฟินเหี้ยอากาศโคตรดี เย็นๆนะครับ ตอนนี้มีหมอกเบาๆนะครับ ดูหมอกครับเพื่อนๆ ดูหมอกครับ มีหมอกด้วยครับ โอ้โห นี่จะดูอะไรครับ ดูหมอกครับ เหนื่อยแล้ว ครับทุกคน ตอนนี้ก็เกิดการผิดคิวเกิดขึ้นนะครับ คือที่ผมบอกไว้เมื่อตอนหัวค่ำเมื่อวานเนี่ยว่าจะมาตอนตี 5ไม่เกิน6 โมงเช้านะครับ ตอนนี้คือมันแบบโหแดดจ้าทุกคน มัน8 โมงกว่านะครับ ตื่นมา8 โมงครึ่งโอ้โห มันผิดคิวหนักมากนะครับไอ้ตุ้มกบที่เรามาใส่ไว้คือตอนนี้มันแดดออกจนร้อนนะครับ ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือผมทำได้เพียงแค่คือต้องรีบมานะครับ รีบมาเพื่อจะมาดูว่าไอ้ที่เราจับกบไว้ มันจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูกันเลย มาเลยครับ ตามมาครับ โอ้ทุกคนนี่คือกับดักที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้นะครับ ตุ้มกบเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย ไปพร้อมๆกันเลยนะว่า ผมจะได้กบกี่ตัวหรือว่าจะได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับมี FC ทักทายนะครับ นี่ครับ FC FC ทักทายครับช่วงนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ โอเคครับ มาดูกันเลยครับนี่มาใกล้ๆครับ กล้องมาใกล้ๆครับ กล้องมา มันเหมือนมีรอยนะ เหมือนมีรอยนะ มันมีการกินอาหาร มีการกินปลาเกิดขึ้นนะครับ เฮ้ยทุกคนมันมีรอยจริงๆ เฮ้ยทุกคนมันมีตัว เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคน เฮ้ยมันมีตัวครับทุกคน มันมีขากบ เฮ้ยเห็นไหมครับ เห็นไหมเฮ้ยมันมีตัวจริง เราได้กบจริงๆนะครับ นี่ เป็นไงครับ เห็นไหมครับ เฮ้ยมันมีกบจริงทุกคน เฮ้ยมันมีตัวหนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่ครับทุกคน มันมี2ตัว เดี๋ยวนะ กี่ตัว เฮ้ยมันมีตัวเล็กด้วยทุกคน มันมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ครับ โห น่าจะเกิดจากการที่เรามาเก็บสายนะครับ เหมือนน้องกบจะไม่สบายหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ ทุกคน โห เป็นไงครับ ตอนเช้าบรรยากาศแบบนี้ครับ เป็นการทำมาหากินแบบไม่เบียดเบียน อะไรมากมายนะครับ ไม่ทำร้ายธรรมชาติมากนักนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเราดูแลธรรมชาตินะครับ ดูแลโลกของเรานะครับ เขาก็จะดูแลเรานะครับ ก็ยังหากินอะไรแบบนี้ได้อยู่นะครับ การหากบแบบสดๆนะครับ ไม่ต้องไปถึงตลาดหรือว่าไม่ต้องไปซื้อตามร้านอาหารนะครับ ก็ยังจับได้อยู่นะครับ นี่แหละครับ ผลผลิตจากธรรมชาติที่เราดูแลเขานะครับ แล้วธรรมชาติก็จะให้เรากลับมานะครับ นี่ครับบรรยากาศเป็นไงครับตอนเช้า นี่ครับเพื่อนๆมาดูบรรยากาศครับ นี่ครับ ทุ่งนานะครับ ข้าวสีเหลืองรวงทองเริ่มใกล้ได้เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทุ่งนาใครเหมือนกัน ผมแอบมาใส่ตรงทุ่งนาเขานะครับนี่ครับ ทุ่งนาข้าวกำลังจะได้เกี่ยวนะครับกำลังเติบโตนะครับ ก็เชื่อว่านะครับ เพื่อนๆก็ ต้องมีคนสงสารกบนี้แน่เลย เดี๋ยวผมจะเอากบนี้ไปปล่อยนะครับ ทุกคน ไปปล่อยตรงวัดนะครับ เป็นวัดทุ่งนะครับ วัดชายทุ่งนะครับที่มันติดกับทุ่งนานะ ผมจะเอากบนี้ไปปล่อยนะครับ ทุกคนไม่ต้องดราม่านะครับโอเคไหมครับสงสารกบ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันเลย ผมจะเอากบนี้ไปปล่อยนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ เพื่อนๆใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ได้ยินไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe หน่อย หรือใครสงสารกบอะไรเงี้ยครับจะร่วมทำบุญอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มานะครับ ด้านล่างนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่เป็น FC กิ่งเหมยนะครับ ก็ฝากนะครับ นี่ครับ อยู่กับน้องกิ่งเหมยนะครับ กับเทปนี้นะครับ EP จับกบนะครับ กิ่งเหมยชอบกินกบนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย